ตอนนี้อยู่ที่ท่าน้ำวัดสุปัตนะครับ ฝั่งตรงนี้เป็นวัดสุปัต นะครับ เมื่อเดิมตอนนี้ ยังไม่มีถนนก็เป็นที่ให้อาหารปลาแต่ที่ให้อาหารปลาก็ ลงไปอยู่ด้านล่างก็ยังมีอยู่นะครับ นี่เป็นแม่น้ำมูลนะครับ ฝั่งนู้นเป็นอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สะพานข้างหน้าก็เห็นก็คือสะพานเสรีประชาธิปไตยแล้วก็สะพานรัตนโกสินทร์200 ปีนะครับ สะพาน เสรีประชาธิปไตยแล้วก็สะพานรัตนโกสินทร์200 ปีนะครับ ด้านหน้า บริเวณท่าน้ำวัดสุปัตหรือว่าบริเวณตลาดใหญ่นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีถนนคนเดินนะครับมีการตั้งร้านขายอาหาร ของใช้ต่างๆนะครับเป็นถนนคนเดินนะครับ มีเสื้อผ้าไหมอาหาร เรามาดูครับตอนนี้เขากำลังเพิ่งตั้งร้านนะครับ มีบันไดทางลงนะครับ ท่าน้ำวัดสุปัต นะครับ ตรงนี้แล้ว นี่ครับ
ไม่ดื้อ ไม่ดื้อมาเอากับมือไม่ดื้อ จะวางให้ ไม่ดื้อ
มันจะเอาข้อมือเลยบ่
บอกไม่ดื้อ
จะจิกกับมือเลยบ่ ห้ามจิกมือกันนะ เออ กินดีๆ กินดีๆนะอย่าจิกมือกันนะ ตัวอื่นไม่มาบ่ ไม่ใช่ครับ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
พูดใกล้ๆ
ถ้าออกนอกเขต วัดก็โดนจับกินแน่นอนครับนู่นคนใส่เบ็ดก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เนี่ยครับนกพิราบ ท่าน้ำวัดสุปัตนะครับ พ่อค้าเราเพิ่งมาวางของขาย เรามาก่อน ก็จะเดินเลาะไปเรื่อยๆนะครับสองฝั่ง ตลอดสองฝั่งนะครับทาง ถนนเลียบฝั่งแม่น้ำมูลนะครับ บริเวณตั้งแต่ตลาดใหญ่ จนถึงหน้าวัดสุปัต นะครับ ฝั่งโน้นก็เป็นสะพานเสรีประชาธิปไตยนะครับ เลียบฝั่งแม่น้ำมูลครับเป็นถนนคนเดินนะครับ ตอนศุกร์เสาร์อาทิตย์จัดเป็นถนนคนเดินนะครับก็ มาเลือกซื้ออาหาร ของกินนะครับบริเวณตลอดแนวจนถึงหน้าวัดสุปัตนะครับ ก็มีการตั้งร้านตอนนี้ก็ตั้งร้านแล้วนะครับ บรรยากาศก็จะเริ่มตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ถนนคนเดินริมฝั่ง ถนนเลียบฝั่งแม่น้ำมูลครับ มีสินค้าของขาย มากมายครับต้องมาเลือกซื้อเลือกหา ตั้งแต่ ใต้สะพานเสรีประชาธิปไตยเป็นต้นมานะครับบริเวณตลาดใหญ่นะครับ ก็จัดไป ถนนคนเดินดนตรีริมน้ำมูลนะครับแม่น้ำมูลนะครับอุบลราชธานีเทศบาลนครอุบล นะครับ บริเวณตั้งแต่ สะพานเสรีประชาธิปไตยเป็นต้นไปนะครับ ตลอดแนวไปจนถึงหน้าวัดสุปัตนะครับ ผู้คนก็เริ่มมานะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆครับพระอาทิตย์เริ่มกำลังจะตกดินนะครับ ถนนคนเดิน เรียบฝั่งแม่น้ำมูลนะครับ ทุกวันพฤหัสศุกร์ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะมีบรรยากาศแบบนี้ครับถนนคนเดิน ถนนเรียบฝั่งแม่น้ำมูลนะครับ ตั้งแต่ใต้สะพานเสรีประชาธิปไตยมาจนถึงหน้าวัดสุปัตนะครับ ทางลงหน้าวัดสุปัตนะครับที่ให้อาหารนกนะครับ บรรยากาศ เรียบฝั่งแม่น้ำมูลนะครับถนนคนเดิน บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ผู้คนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับ มาจับจ่ายใช้สอยซื้ออาหารการกินนะครับ